สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบห้า เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่คำวัดป่า แปดสี่สาม ค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้ของปู่คำวัดป่า แปดสี่สาม ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู่
เอาเอาของสุดท้ายของสุดท้ายเด้อ
ค่ะ
เออเอ๊จะจะจมไว้หลายตัวเด้อล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าจะเลขสองคู่หนึ่งดอกให้ไปกลับให้ซื้อๆอ่า
ค่ะ
เอา
ค่ะ
ลงเลยเอาห้าหนึ่งสอง
อันไหนนะคะ
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสองค่ะ
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองนะคะ
อ่าแล้วก็ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่งค่ะ
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งค่ะ
เออเอาเอาไอ้ ห้าสองหกกับห้าหนึ่งหกกันไว้แล้ว
กัน ห้าสองหกห้าหนึ่งหกนะคะ
เออ อ่าห้าสองหกกับห้าหนึ่งหกกันไว้
ค่ะ
ส่วน ส่วนบนนั่น เอาหาหนึ่งสองกับเก้าหนึ่งสองเป็นตัวเต็งเลย
ค่ะ
อ่าหาสองหนึ่งกับศูนย์สองหนึ่งล็อกไว้
ค่ะ
อ่าที่แน่ๆก็ ตัวเต็งเลยละงวดนี้
ค่ะ
แต่ว่า เมื่อหนึ่งหกนี่ หนึ่งหกนี่ มันก็เกี่ยวอยู่ได้ล่ะ
ค่ะ
เกี่ยวหยังดูบ่
เกี่ยวอันไหนคะปู่
เดี๋ยวสิเว้าความฝัน
ค่ะ
สิเว้าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
ฝัน สั้นๆนึงเนี่ยบ่ฝันยาวเด้
ค่ะ
ฝันว่าเห็นไม่ออกย่างเข้าห้องน้ำเนี่ย
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ก็เลย
อีตีไปไปก็ ตีรถแต่ว่าฝันเห็นเรื่องฝันสั้นๆเท่านั้นน่ะ
ฝันเห็นไม่ออกย่างของห้องน้ำ
อ่าก็บ่ได้เงินบ่ได้ถามดอกเห็นยางล้อยางเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สิไปเราก็สิไปปลดทุกข์เราล่ะครับแม่น
ค่ะ
อ่า เพียงว่าโอ้ย มันก็ดี อยู่ในโควต้านี่ละไป
อยู่ในกลุ่มหกตัวนี้เนาะค่ะ
เออเอาทวนให้เบิ่งแหน่ทวนให้ฟังแหน่ตัวเด่นเด้อตัวรองตัวตัด
อ่าค่ะตัวเด่นนี่มีห้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสองห้าสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งนะคะ
อืม เออนี่ร้องไว้เด้อตัวเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ตัวกันนี่ห้าสองหกกับห้าหนึ่งหกนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากบ่ดีเด้ล่ะบ่ดีตัวเต็งเด้ล่ะ บ่ดีตัวไอ้เต็งไปได้เด้ล่ะงวดนี้ก็ได้แต่ว่าเบิ่งแล้ว
ค่ะ
เนี่ย แต่ว่าห้าสองหกนี่ กับ มันก็ พอๆกันกับห้าหนึ่งหกเพราะว่าเลขมันเปลี่ยนศูนย์คือห้ากับเก้าหลักร้อยนั่นนะ
ค่ะ
อ่าฉันไว้หนึ่งสองห้าหก ห้ากับหก ห้ากับหก โอ้กันมันห้ากับหกมันมานำกันก็จะเป็นห้าหนึ่งหกกันละ
ค่ะ
จากเจ้าได้ฝันในห้องน้ำนะไม่ออกยางเขาในห้องน้ำ
ค่ะ
บ่ล่ะน้ำกันหนึ่งในบ่
ค่ะ
ห้องที่เป็นหกตัว
ค่ะ
เออ ห้องน้ำห้องมันก็จะเป็นห้าเป็นหกเออมันก็ไปได้เหมือนห้าหนึ่งหก
ค่ะ
หนึ่งสองห้าเก้าหนึ่งสองนี่ละสามตัวนี่ละ
ค่ะ
อืมโอ้ได้พักผ่อนแล้วสบายแล้ววันนี้นั่งนอนเล่นนอนเบียดไอ้ กำลัง อ่าวิเคราะห์อยู่นี่แหละพอดีเลย
ค่ะบัว
เออ อากาศดีๆจังหวะดีโทรบังกันนะว่าซั่นเนาะ
<laughs> ค่ะบัว
เอาดูเด้อ
จ้า
นี่นี่เฉพาะไทยเด้เนี่ยบ่ลาวเด้
ค่ะไทยค่ะลาวพุ่นละวันศุกร์พุ่นละค่ะปู่
เออลาววันศุกร์ยังฟังเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่มีสี่คู่จังดอกเลขลาวก็ได้
ค่ะ
เออเอารับพร
ค่ะ
เอาทวนไปก็ได้
ทวนแล้วเด้ค่ะทวนแล้วเด้ค่ะ
ทวนไป ทวนไปอืมทวนแล้วเนาะเออเอา
ค่ะ
สิ่งที่ต้องสร้างคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือศีลธรรม สิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ สิ่งที่ต้องเพิ่มพูนคือสติปัญญาอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เออ คุณจำคุณท่านปกปักรักษาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อโยมเอ่อเบิ่งรวยสี่ห้าหกเออ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เออ
สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำวัดป่า แปดสี่สาม นะคะพี่น้องคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ เอาแนวทางมือนี้ของปู่คำวัดป่า แปดสี่สาม นะคะ มีหาหนึ่งสองค่ะพี่น้องคะหาหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง ห้าสองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งนะคะโตกันมีหา สองหก ห้าหนึ่งหกนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่าวงกลมอยู่ที่ห้าหนึ่งสองแล้วก็เก้าหนึ่งสองนะคะพ่อพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับโค้งสุดท้ายอ่าช่วงบ่ายนี้นะคะแนวทางจากปู่คำวัดป่า แปดสี่สามนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะกับมีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางทั้งเบิดทั้งมวลโค้งสุดท้ายอ่าบ่ายของมือวันที่สิบห้าเมษายนนะคะแนวทางของปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพ่อแม่พี่น้องมีอ่าความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังไดนะคะ ภาพชัดบอเสียงชัดบอ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดอ่านเบิร์ดทุกคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ขอบคุณหลายๆเลยนะคะที่พ่อแม่พี่น้องอุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์ให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพี่น้องก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าสรุปโค้งสุดท้ายของปู่คำวัดป่า แปดสี่สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลอ่าในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่คำวัดป่าแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องเล่นสงกรานต์ด้วยความสนุกสนานเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะของสงกรานต์ปีนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหลังจากนี้ก็สิได้เดินทางกลับไปทำงานแล้ว นะคะ อ่า ก็ขอให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมื้อนี้มื้ออื่นนี่นะคะ ให้ได้เฮ ให้มีค่ารถกลับบ้านสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะพ่อพี่น้องคะอ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะมีอีกหลายคลิปที่แอดสิต้องนำมาลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งในโค้งสุดท้ายนี้นะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็แวะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ